เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวีจอแก้ว อาการเห็นไหมเพื่อนๆเขาเรียกสี่เหลี่ยมคางหมูไหมนี่แหละอาการ ยี่ห้อ Panasonic จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะเพื่อนๆแนวทางการซ่อมก็เหมือนกันไม่ ไม่เกี่ยวกับอาการแวบๆนะครับคือกล้องกับภาพมันไม่ทันกันไม่เป็นไรอันนี้เราไม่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 เกี่ยวนี่ภาพเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูจะพามาดูนะเพื่อนๆว่ามันเป็น อะไร เข้าไปดูข้างในกันครับ นี่คือเครื่องข้างในของ Panasonic รุ่นนี้นะครับรุ่นไหนก็ช่างเพราะว่าแนวทางการตรวจเช็คก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ดูเบื้องต้นแล้วนะเพื่อนๆดูเบื้องต้นแล้วอาการอย่างนี้มันน่าจะเกี่ยวกับ <coughs> มันน่าจะเกี่ยวกับภาคฮอนะเกี่ยวกับยกนะอันนี้พยากรณ์ไว้ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร เราก็มาดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆนะการขยาย ความถี่ทาง แนวนอน แต่มันแสดงอาการเป็นแนวตั้งแนวนอนก็คือ อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ มันจะขยายขึ้นอย่างนี้นะ เออถ้าถ้าทางเวอร์ก็แบบนี้เออเอาขยายขยายออกอย่างนี้ ขยายออกอย่างนี้เออ เอาง่ายๆก็คือฮอเสียก็ จะแสดงอาการเป็นแนวตั้งหรือเส้นเดียวหรือเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูหด ไปทาง แนวตั้งนั่นแหละเรามองเห็นแล้วเป็นตั้งๆนะครับหดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็ถือว่าเสียอยู่ภาคฮอฮอ พูดรวมๆมาภาคฮอก็มีหลายตัวทั้งยกตัวนี้คือยกนะเพื่อนๆนะสันนิษฐานว่ายกขาดนะ มาดูกันมันจะใช่ไหม หรือในส่วนนี้จะเป็นอะไรไม่รู้ก็ต้องเช็คดูก่อนนะเพื่อนๆ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆยังมีคนซ่อมอยู่นะครับจอแก้วนี่นะ ผมก็ซ่อมมาตั้งนาน นึกว่าจะหมดยังไม่หมดก็ดีแล้วที่มีงานซ่อมจอแก้ว พอเรามองด้วยตานะเพื่อนๆมองอ้อมมาอ้อมมาเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ นี่มันไม่เกิดจากอาร์คขาดเป็น บางเส้นนะ สันนิษฐานว่าไอ้ยกเนี่ยจะขาดอยู่ซีกหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ขาดอยู่ซีกหนึ่งมันเป็นไม่ไหม้อยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะซูมไม่ซูมขยับกล้องมาดูเลยเห็นไหม นี่นี่ ยังไงก็ขอให้ต่อแล้วจบนะเพื่อนๆนะถ้าต่อไม่จบมันหายากนะยกพวกนี้ แล้วก็ลูกค้าจะไม่ไม่ได้เครื่องกลับบ้านด้วยหรือกลับก็เอาไปเป็นขยะนะ เพราะว่าถ้ามันหาอะไรไม่ได้ ลูกค้ายังซ่อมอยู่ยังดูปกตินะเดี๋ยว เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะเพื่อนๆจะขาดยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่คือจุดที่มันขาดนะเพื่อนๆนะ จะต่อจากนี่ขึ้นมานี่นะมันเป็นสายเป็นลายเดียวกัน เดี๋ยวจะต่อต่อดูมันจะจะจบไหมนะเพื่อนๆต่อ ต่อจากนี่ขึ้นมาตรงนี้เลย ขึ้นมาข้างบนนี้นะ นี่อ่ะเดี๋ยวรอดูนะเพื่อนๆนะ ต่อสายเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ อันนี้แล้วถ้ามันจบเราค่อยเก็บสายพวกนี้อย่าให้มันโดเดอย่างนี้นะเอา เก็บเข้ามุมดีๆแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่ปลอกฉนวนเพราะว่าสายฮอนะมันจะอาร์ค มาดูกันนะเพื่อนๆเอาเสียบปลั๊ก มาดูกันครับแสงมันจะออกไหม โอเคนะเพื่อนๆนะ ใส่สายอากาศก็จบอันนี้คือเป็นแนวทางถ้าเราเห็นตอนแรกก็ ใช้สายตามองมันขาดตรงไหนก็ต่อก่อนบัดกีก่อนนะเพื่อนๆนะเราจะไม่ใส่สายสัญญาณให้ดูนะเอาแค่นี้นะเพื่อนๆ ลองสักหน่อยก็ดีนะเพื่อนๆอันนี้ถ่ายแนวนอนเอากล้องหน้าถ่ายนะเพื่อนๆภาพโอเคแล้วนะเพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางครับ